อานยองทุกๆคนทุกท่านครับพบกับผมในต้น DLP แล้วในวันนี้ที่ SE4 ผมก็จะมาแนะนำทุกคนเกี่ยวกับการฆ่าซอมบี้ตาบอดและก่อนที่จะเข้าเรื่องนั้นผมก็อยากจะขอบคุณ U2G Studio ก่อนนะครับที่ให้ผมยืมคลิปมาแล้ว ช่องของเขาก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมจะวางลิงก์เอาไว้ ก็สามารถไปกดติดตามเขาได้นะครับก็เป็น Last Day on Earth YouTuber เหมือนกัน แล้ว สิ่งที่ผมไม่แนะนำนั้นก็คือตอนที่เข้ามาในนี้ห้ามเปิดเสียงเตือนภัยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเสียงเตือนภัยนั้นจะเก็บไว้เปิดตอนที่ไอ้ซอมบี้ตาบอดนั้นมันกำลังกินเนื้อเพื่อเพิ่มเลือดของมันนะครับ ถ้าเปิดเสียงนี้ตอนมันกำลังกินเนื้อนั้นก็สามารถหยุดมันได้นะครับแล้วมันก็จะวิ่งมาหาเราแล้วก็ทำสิ่งที่มันทำนั่นแหละนะครับ แล้วสำหรับอันนี้ผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับห้ามบวกกับมันตอนที่มันกำลังจะวิ่งมาหาเราห้ามเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณอยู่ต่อหน้ามันตอนที่มันกำลังทำแบบนี้ก็ ถือว่า RIP เหมือนกันนะครับ เพราะว่า damage ของมันแรงมากตอนที่มันวิ่งหาเราแล้ว ถ้าคุณหลบไปแล้วมันจะทำให้เกิดการ stun นะครับ โอเคตอนนี้ มันก็วิ่งแล้วก็ ตุ้ม จะเกิดการ stun แล้วเราก็สามารถยิงมันได้นะครับ damage มันจะลดลง เฮ้ยก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนั้นก็อยากจะบอกก่อนนะครับว่าเจ้า ซอมบี้ตาบอดตัวนี้ มันมีเกราะมากถึง 90% ถือว่าน้อยมากกว่าซอมบี้เฮ้ยถือว่าน้อยมากกว่าบิ๊กวันนะครับบิ๊กวันมีเกราะมากถึง 95% ส่วนตัวนี้ก็มี 90% ซึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าผมมีกล็อกแบบนี้แบบ U2G นะครับแล้ว มันจะเข้าแค่2ถ้าผมมีหอกมันก็เข้าแค่1นะครับแบบ 1% แบบ damage ผมมี 10% ก็เท่า1นั่นแหละนะครับแล้ว เมื่อเวลาซอมบี้ตาบอดนี้มันโจมตีเราถึง5ครั้งแล้วมันก็จะเริ่มการวิ่งนะครับ ดู แล้วเกิดการ stun แล้วเราก็สามารถยิงมาได้ ถ้าเกิดการ stun แล้ว เกราะของมันจะลดมากถึง 35% ซึ่งเกราะของมันจะเหลือ 65% เท่านั้นนะครับ แล้ว damage ของเราจะแรง ขึ้นจาก 10% กลายเป็น 35% นั่นแหละครับเห็นไหม ตุ้ม ถ้าผมแนะนำนั้นก็เอา AK มา3กระบอกแล้วก็ชุดทหารชุดหนึ่งบวกกับ med kit นิดหน่อย ก็สามารถฆ่ามันได้ครับแล้วเห็นไป5ครั้งแล้วมันก็ ไปตุ้ม แล้วเราก็จัดการมันอีก 1 2 3 4 5 แล้วก็ ตุ้ม ลูกซองจะเข้ามันแค่ 7 แต่ตอนนี้ก็เข้า 35% เพราะว่าเป็น 25 นั่นแหละ ตอนนี้ก็ damage 7 เพราะว่า shotgun มีลูกซองมันมี damage 70 ถ้า 10% ก็ 7 นั่นแหละครับ เห็นไหม 25 ตอนนี้ ถือว่าฆ่าซอมบี้ตัวนี้มันก็ไม่ได้ยากมากมายเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่รู้จังหวะกับจุดอ่อนของมัน เห็นไหม 5 ครั้งมันก็จะวิ่ง เดี๋ยวรอมันไปกินเนื้อ เห็นไหมครับ ถ้ามันไปกินเนื้อแบบนี้ คุณต้องรีบไปกดสัญญาณนะครับ เพราะว่าจะเกิดเสียงรบกวนมัน แล้วมันก็จะหยุดกิน แล้วก็มันจะวิ่งไปหาคุณ แล้วสำหรับแค่นี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ผมก็แนะนำได้แค่นี้เนี่ยแหละนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม U2G Studio ด้วยนะครับ ที่เป็นคนไทยคนแรกที่ฆ่าซอมบี้ตัวนี้นะครับ เขาฆ่าเป็นคนแรกเลย <laughs> ตั้งแต่อัปเดตมาเลยเขาก็ไปลุยนั่นแหละ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ ลิงก์ของเขาอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อันยองตุ้ม